คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ พบสัญญาณสิ่งมีชีวิตต่างดาวชัดเจนเป็นครั้งที่2มาจากดาวเคราะห์ห่างโลก 120 ปีแสง ขอบคุณเรื่องราวจากพันลบโกสผู้สื่อข่าววิทยาศาสตร์จาก bbc.com ครับ ทีมนักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ของสหราชอาณาจักรรายงานถึงการค้นพบสัญญาณของสิ่งมีชีวิตที่ชัดเจนซึ่งสัญญาณนี้ปรากฏขึ้นเป็นครั้งที่2ในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ K2-1xb ที่อยู่ห่างโลก 120 ปีแสง หรือประมาณ 1,126 ล้านล้านกิโลเมตร ทีมนักดาราศาสตร์ของแคมบริดจ์ได้ใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ส่องดูชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ K2-1xb ขณะเกิดปรากฏการณ์ทรานซิตในตอนที่มันกำลังเคลื่อนผ่านตัดหน้าดาวฤกษ์ศูนย์กลางระบบของตนเองอยู่ ซึ่งปรากฏการณ์นี้เปิดโอกาสให้กล้องเจมส์เวบบ์สามารถวิเคราะห์สเปกตรัมของแสงจากดาวฤกษ์ที่ส่องผ่านชั้นบรรยากาศของ K2-1xb จนทราบถึงองค์ประกอบทางเคมีของชั้นบรรยากาศนั้นได้ศาสตราจารย์นิคู มัทุสุธานผู้นำทีมวิจัยจากสถาบันดาราศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์บอกกับผู้สื่อข่าว BBC ว่าแม้สัญญาณของสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่ตรวจพบในครั้งนี้จะมีความชัดเจนและเป็นไปได้สูงยิ่งกว่าสัญญาณที่ตรวจพบในครั้งแรกมากแต่ก็ยังคงต้องตรวจสอบซ้ำและต้องรวบรวมหลักฐานยืนยันเพิ่มเติมก่อนที่จะสรุปแบบฟันธงลงไปได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตต่างดาวอยู่ที่ดาวเคราะห์ K2-1xb จริงนี่คือสัญญาณที่เป็นหลักฐานยืนยันถึงสิ่งมีชีวิตซึ่งชัดเจนหนักแน่นที่สุดเท่าที่เคยตรวจพบมาและจากข้อเท็จจริงที่ปรากฏผมสามารถบอกได้เลยว่าเราจะตรวจสอบยืนยันความถูกต้องของมันได้แน่นอนภายใน 1-2 ปีนับจากนี้ศาสตราจารย์มัทุสุธานกล่าวผลการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Astrophysical Journal Letter ระบุว่าดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ K2-1xb มีขนาดใหญ่กว่าโลกของเรา 2.5 เท่า โคจรรอบดาวฤกษ์ศูนย์กลางที่เป็นดาวแคระแดง ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์ ภายในชั้นบรรยากาศที่ห่อหุ้มดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ พบว่ามีสารเคมีสำคัญชนิดหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตบนโลกซึ่งอาจเป็นก๊าซไดเมทัลซัลไฟด์หรือก๊าซไดเมทัลไดซัลไฟด์ก็ได้สารประกอบข้างต้นถูกผลิตขึ้นด้วยการดำรงชีพของแพลงก์ตอนและแบคทีเรียในทะเลบางสายพันธุ์เท่านั้น ซึ่งบรรดาจุลชีพดังกล่าวล้วนใช้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงสร้างพลังงานขึ้น ศาสตราจารย์มัทุสุธานบอกว่าปริมาณของก๊าซไดเมทัลซัลไฟด์หรือก๊าซไดเมทัลไดซัลไฟด์ที่ตรวจพบนั้นสูงจนน่าตกใจเพราะไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าภายในช่วงเวลาสังเกตการสั้นๆเพียงครั้งเดียวเรากลับพบว่าก๊าซดังกล่าวในชั้นบรรยากาศของ K2-1xb มีความเข้มข้นสูงกว่าที่พบในชั้นบรรยากาศโลกถึงหลายพันเท่า หากก๊าซดังกล่าวมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตจริง ดาวเคราะห์ดวงนี้จะต้องมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่อย่างแน่นอน ซึ่งหากเราสามารถยืนยันความถูกต้องของการค้นพบครั้งนี้ได้ นั่นเท่ากับเป็นหลักฐานยืนยันว่าเราสามารถพบสิ่งมีชีวิตนอกโลกได้ทั่วไปในกาแล็กซีทางช้างเผือกแห่งนี้ ศาสตราจารย์มัทุสุธานกล่าว อย่างไรก็ตามยังคงไม่แน่นอนว่าผลการค้นพบครั้งนี้สามารถเชื่อถือได้ เพราะการทดสอบทางสถิติพบว่าผลการศึกษาข้างต้นยังคงมีค่าความน่าเชื่อถืออยู่ที่เพียง 99.7% หรือมีค่าซิกมาที่ระดับ 3 เท่านั้น ในขณะที่ผลการศึกษาวิจัยซึ่งแวดวงวิทยาศาสตร์ยอมรับจะต้องมีค่าซิกมาที่ระดับ 5 หรือ 99.99999% เป็นอย่างต่ำในการตรวจพบสัญญาณของสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ K2-1XB ครั้งแรกเมื่อปี 2023 ผลการศึกษาในครั้งนั้นมีค่าความน่าเชื่อถือต่ำเพียง 68% หรือมีค่าซิกมาที่ระดับ 1 เท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากค่าความน่าเชื่อถือในการค้นพบล่าสุดที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก แต่ถึงกระนั้นศาสตราจารย์แคทเธอรีน เฮแมน ราชบัณฑิตสาขาดาราศาสตร์แห่งสกอตแลนด์ และอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยเอดินบะระยังคงกล่าวเตือนว่า แม้สัญญาณในครั้งล่าสุดจะมีค่าความน่าเชื่อถือสูงมาก แต่ก็ยังมีข้อสงสัยว่าแหล่งกำเนิดของก๊าซในชั้นบรรยากาศดังกล่าว มาจากสิ่งมีชีวิตจริงหรือไม่ บนโลกของเราก๊าซชนิดนี้ถูกผลิตขึ้นโดยจุลชีพในมหาสมุทร แต่เราก็ไม่อาจแน่ใจได้ว่าที่ดาวดวงอื่นก๊าซนี้จะมาจากสิ่งมีชีวิต ห้วงจักรวาลเต็มไปด้วยสิ่งแปลกประหลาดมากมาย และเราก็ไม่อาจล่วงรู้ได้ว่ามีความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาอื่นใดบนดาวเคราะห์ดังกล่าว ที่สามารถสร้างโมเลกุลนี้ขึ้นมาได้เช่นกัน ศาสตราจารย์เฮแมนกล่าวอธิบาย ทีมวิจัยผู้ค้นพบสัญญาณของสิ่งมีชีวิตบน K2-1XB แสดงความเห็นด้วยกับศาสตราจารย์เฮแมน โดยบอกว่าตอนนี้พวกเขากำลังดำเนินความร่วมมือกับคณะนักวิจัยอีกทีมหนึ่ง เพื่อทำการทดสอบในห้องปฏิบัติการว่าก๊าซชนิดนี้สามารถจะผลิตขึ้นด้วยวิธีการอื่น โดยไม่อาศัยสิ่งมีชีวิตได้หรือไม่ ปัจจุบันนักดาราศาสตร์ยังคงอภิปรายถกเถียงกันอยู่ว่า องค์ประกอบที่เป็นโครงสร้างของดาวเคราะห์ K2-1XB อาจส่งผลต่อการเกิดก๊าซ2ชนิดนี้ได้เอง โดยไม่จำเป็นต้องมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ที่นั่น ศาสตราจารย์โอลิเวอร์ ชอตเทิลจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์มองว่า K2-1XB อาจไม่ได้มีมหาสมุทรที่เป็นห้วงน้ำกว้างใหญ่อยู่ อย่างที่นักดาราศาสตร์บางกลุ่มเคยคาดการไว้ เนื่องจากนักดาราศาสตร์กลุ่มนี้ตีความผลสำรวจที่ไม่พบก๊าซแอมโมเนียในชั้นบรรยากาศของ K2-1XB โดยเชื่อว่าก๊าซแอมโมเนียนั้นถูกน้ำในมหาสมุทรดูดซับเอาไว้ อย่างไรก็ตามศาสตราจารย์ช็อตเทิลกลับมองว่าการที่ K2-1XB ไม่มีก๊าซแอมโมเนียในชั้นบรรยากาศไม่ได้เป็นเพราะมีมหาสมุทรซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของจุลชีพแต่อาจมีหินหนืดหลอมละลายปริมาณมหาศาลอยู่บนพื้นผิวแทนก็เป็นได้ ทุกสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะมาจากแสงอันน้อยนิดที่ส่องผ่านชั้นบรรยากาศของดาวเพียงแวบเดียวมันจึงเป็นสัญญาณที่เลือนรางไม่ชัดเจนซึ่งเราจะต้องอ่านตีความอย่างระมัดระวังไม่เพียงแต่เพื่อมองหาสิ่งมีชีวิตต่างดาวเท่านั้นแต่เพื่อมองหาสิ่งอื่นๆด้วยศาสตราจารย์ช็อตเทิลกล่าวข้อถกเถียงทางวิทยาศาสตร์บางส่วนเกี่ยวกับ K2-1XB ยังคงเป็นเรื่องที่ว่าโครงสร้างของมันประกอบด้วยอะไรกันแน่ด้านดร.นิโคลัส โวแกนจากศูนย์วิจัยเอเมสขององค์การนาซาได้ตีพิมพ์ผลการศึกษาที่ตีความว่า K2-1XB อาจเป็นดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์ที่มีขนาดย่อมซึ่งไม่มีพื้นผิวที่แท้จริงแบบดาวหินแข็งดังนั้นการดำรงอยู่ของจุลชีพในมหาสมุทรจึงไม่มีทางเป็นไปได้ ผลการศึกษาตีความของสองนักวิจัยข้างต้นล้วนถูกโต้แย้งโดยทีมนักดาราศาสตร์ประจำกล้องเจมส์เวบบ์โดยพวกเขาบอกว่าการตีความข้อมูลแสงของศาสตราจารย์ช็อตเทิลและดร.โวแกนไม่สอดคล้องกับการวิเคราะห์ข้อมูลที่มาจากกล้องเจมส์เวบบ์โดยตรง ศาสตราจารย์มัทุสุซานกล่าวสรุปทิ้งท้ายว่าอีกหลายทศวรรษนับจากนี้เราอาจย้อนมองกลับมาที่จุดที่เรายืนอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ตระหนักได้ว่านี่คือช่วงเวลาที่มนุษย์มองเห็นจักรวาลซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตอยู่แค่เอื้อมนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่จู่ๆคนเราก็สามารถตอบคำถามที่เป็นหนึ่งในรากฐานของวิทยาศาสตร์ได้ว่ามนุษย์เราดำรงอยู่ตามลำพังโดดเดี่ยวในห้วงจักรวาลหรือไม่ นี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลจากพันลบโกสผู้สื่อข่าววิทยาศาสตร์จาก bbc.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ